สวัสดีค่ะ เอาคือส่งเหมือนมืด เออไฟสินะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนเด้อค่ะเด้ออีนางกลับมาฮอดบ้านแล้วค่ะสามทุ่มสิบนาที กลับมาฮอดบ้านอีนางสิ มาฟ้าวเฮ็ดกับข้าวเอาไว้เพราะว่ามื้อนี้ก่อนที่จะไปเฮ็ดงานอีนางแวะไปซื้อผักอยู่ร้านเอเชียอยู่เทิงเกาะอีนางนี่ล่ะ มาผักผักแล้วเพิ่งเข้าเมื่อวาน อีนางไปได้อันนี้มาใบกะเพราเพราะว่าอีนางมีเศษเนื้ออีนางได้กะเพรามา อีนางสิมาผัดใส่เศษเนื้อ เศษเนื้อใส่หน่อไม้ดองผัดแบบ ผัดเผ็ดๆผัดใส่พริกแห้งใส่กระเทียมหลายๆตำพริกแห้งกับกระเทียมใส่หลายๆแล้วก็ผัดเนื้อ ผัดเศษเนื้อนี่เนาะค่ะอันนี้เป็นหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองแบบนี้แบบนี้แซ่บอยู่พี่น้องนี่ขาย ยุโรป ขายอยู่ประเทศนอร์เวย์อยู่ร้านไทยร้านเอเชียมีขายเบิดเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ แล้วก็กะเพรากะเพราสดๆกะเพรานี่มันอยู่ได้บ่โดนกะเพรามันอยู่ได้บ่โดนพอกะเพราพอผักมาเนี่ย สองสามมื้อมันก็เริ่มดำแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นจะต้องเฮ็ดกิน เฮ็ดกิน เลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปได้ใบแมงลักมาใบแมงลักนี่ไปไวกว่ากะเพราอีกพี่น้องใบแมงลักนี่จะต้องฟ้าวเฮ็ดกินคือกัน ไปได้ตั้งโอขึ้นช่ายมาโอ้ยนะเห็นบ่ไปแล้วนี่ แป๊บเดียวเห็นบ่อีนางสิเอามายำเล็บมือนางกินเพราะว่าอีนางมีเล็บมือนางเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันนี้ ใบเลื่อยยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังแต่ว่าในใจอยากกินลาบเป็ดแต่ว่าเป็ดยังบ่ทันได้ซื้อเพราะ ซื้อมาก็ยังบ่ทันได้มีเวลากินดอกพี่น้อง <laughs> แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นผักชีลาวของประเทศอีหยังดูแต่ว่าเขาเขาขายเป็นแบบนี้มันบ่แม่นผักชีลาวไทยดอกพี่น้อง นี่ มันบ่แม่นผักชีลาวไทยดอกมันมีแต่ยอดมันแบบนี้พี่น้องคะแต่มันก็มีรสชาติผักชีลาวอยู่ดอกอีนางสิเอามาเฮ็ดใส่แกงหมกหน่อไม้ อีนางไปได้กะทิมานี่อีนางสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใส่ผักชีลาว อีนางบ่ได้ใส่ใบแมงลักเบิดดีดอกแต่ใบแมงลักนี่จะเก็บเอาไว้เฮ็ดอันขนมจีนกินนำ ต้องเฮ็ดกินเลยขนมจีนเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนบ่แน่ก็อาจจะเฮ็ดวัน วันอาทิตย์ค่ะเพราะว่าใบแมงลักมันอยู่ได้บ่โดนซื้อมาแพ็คหนึ่งก็เฮ็ดได้สองเมนูพี่น้องต้องเฮ็ดต้องฟ้าวเฮ็ดเมนูที่ว่ากินกับคู่คู่กับผักอันนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามา เฮ็ดอัน หมกหน่อไม้กันโอ้ยหมกหม้อนี่ล่ะตอนแรกว่าสิหมกใส่ฟอยล์ไปมาหมกหม้อดีกว่า หมกง่ายๆบ่ต้องมีหยังยุ่งยากดอก หมกใส่หม้อนี่ล่ะง่ายๆ เด็ดผักก่อน เด็ดผักล้างผักก่อน โอ้ยล้างของก่อน โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย พ่อใหญ่เราอยู่แล้วบ่เฮ็ดอีหยัง <laughs> รอเมียอย่างเดียว อีนั่งเฮ็ดงานสองที่สามที่กลับมาก็ต้องมาทำงานบ้านอีกพี่น้องเอ้ย ธรรมดาแหละ อืม เฮาจมเฮาบ่เฮ็ดก็ว่าเฮาบ่ดูแล เพราะฉะนั้นอย่าจมหลาย ล้างของก่อน นี่นี่เมื่อเช้านี่อีนางโทรหาเราบอกให้เราปั่นผ้าให้ปั่นผ้าปูที่นอน เราก็ปั่นให้อย่างเดียวได้ซักอย่างเดียวแต่ว่าเราบ่เอาเข้าตู้อบ อีนางกลับมาก็ต้องเอามา มาเอาเข้าตู้อบจ้ะ อีนางจะต้องเฮ็ดแกงหน่อไม้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวสิบ่มีเวลา มื้ออื่นก็ เข้างานขับรถออกจากบ้านเก้าโมงครึ่งจ้ะ ต้องเฮ็ดเอาไว้เลยคืนนี้แหละแล้วเดี๋ยว เฮ็ดเอาไว้แล้วมื้ออื่นซะมื้ออื่นก็จังมาเอาเข้าตู้ฟรีซแพ็คใส่ตู้ฟรีซกันพี่น้อง อืมหอมตัวล่ะ ของมาจากไทยนี่เขาเอาขึ้นเครื่องบินมาบ่เหรอเขาคงจะเอาขึ้นเครื่องบินมาแหละพี่น้อง ถ้าบ่งั้นผักมันก็เหี่ยวมันก็เน่าเบิดแล้ว อืม หอมมาก ผักสวนครัวประเทศไทยนี่หอมที่สุดเลยเด้ หอมกว่าประเทศอื่นๆอีก ใส่หลายๆมันหอม <laughs> อืม แล้วก็ผักชีลาว ผักชีลาวนี่กินสดก็แซ่บ จะเอาไปกินกับขนมจีนนำ ใส่หลายๆมันหอมพี่น้อง นี่อันนี้เอาไปกินกับขนมจีน ของประเทศอย่างดูอีนางก็ลืมแล้ว นี่ใส่หมกหน่อไม้ โอ้หน่อไม้กระป๋องเดียวก็ใส่อันนี้หลายแถววะ <laughs> หมกแบบง่ายๆจ้ะ บ่ต้องมีหยังยุ่งยากอีนางสิล้างอยู่เด้อ เดี๋ยวสิเอาไปล้างอยู่ ตำเครื่องกันพี่น้องพริกก็หอมแค่นี้ล่ะพริกล้างแล้ว บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซื่อ ผักก็เพิ่งล้างแล้วตะกี้นี่ ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวสิไว้นำบ่ล้างอีก <laughs> เครื่อง หอมกับกระเทียมจบ อืมแค่นี้จบ ลวกลวก แค่นี้จบบ่ต้องอิหยังหลาย เนาะ ไหน อันนี้มันแก่เด้เนี่ยบ่รู้บ่เข้าใจว่าเขาสิใส่มาเฮ็ดหยัง กระป๋องหนึ่งก็แพงอยู่แล้วยังจะใส่อันแก่ๆมาอยู่
Yeah, you ready to see me? You ready to do?
ตัดจักหน่อย เป็นต้นมาแบบนี้เลยพี่น้อง
Say what? You gonna be most wanted on this shit. Feel me?
You been good at work? Yeah, man, I'd say so. I know, I know so, man. You got that uh,
อยากกินอึ่งไหม
place all the time.
ช่วงฝนตกอะช่วงที่เขาหาเก็บอึ่งกันนะ ไปเห็นในคลิปต่อต่อเนาะอู้ยต้มอึ่งอยากอึ่งอยากกินต้มอึ่งใส่ใบบักขาม
Who is it?
เนี่ยมันแก่ได้เนี่ยนะแก่ก็เอามันเถอะสร้างหัวมันเถอะ
Hey, please, come on in. Hey, sit down, relax. You want a coffee or a drink or anything?
Oh, please, uh, I'll have both.
All right.
เบิดแล้วยัง
Got it bitter and black.
กินเองดอกเอามือคนโลดบ่เป็นหยังดอก
Everything okay?
This means are working.
ตั้งตำแล้วแล้ว โอ้ยกล่องไหมอือตำง่ายๆอีนางใส่ข้าวเบื่อไปน้ำหน่อยนึงตำข้าวเบื่อก็บ่แหลกดอกพี่น้องเอาแค่พอเป็นพิธีบ่มีตอนใส่ดอกเดี๋ยวบ่ต้องถามหาย่าจะใส่กะทิลงไปหน่อยป้าไปตั้งไฟกันบัดทีนี้ พ่อใหญ่เรา อาหารแลงพ่อใหญ่เลยเนี่ย เราเฮ็ดปลาแล้วเราก็จงไว้ให้อีนาง เราพยายามสอนให้อีนางกินปลา กินปลาหลายๆเพราะมันประหยัดเพราะว่าเราหาปลาเองพี่น้อง <laughs> กินหลายก็เบื่อเว้ย แล้วปลาอยู่นี่มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บคือปลาบ้านเรา อืม อืม กินกับมายองเนส ก่อนนอนนี่กินน้ำแซ่บแซ่บเลยพี่น้องก่อนนอนกินน้ำหลายแล้วก็เจ็บเหี่ยวบ่อยบัดทีนี้ หมกหน่อไม้เขาใส่ใบเลื่อยนำบ่เหรอ ลืมตัวละพี่น้องเอ้ย พูดแต่ว่าใส่อัน <coughs> ใบแมงลัก ผักชีลาว ต้นหอมแต่ว่าต้นหอมอีนางบ่มี ต้นหอมอีนางบ่มีสิออกไปเก็บข้างนอกมันก็คงสิ ตายแล้วมั้งบ่มีแล้วมั้ง พูดถึงมันก็มีอยู่เด้ล่ะ อืม ไป ซิมก่อนพี่น้อง จืด บ่มีตอนที่จริงไก่มีอยู่เด้แต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ตู้ฟรีซข้างล่างอีนางก็เลยใส่เป็นเล็บมือนาง เพราะว่ามีเล็บมือนางอย่างเดียวที่ว่าอยู่ในตู้เย็น ไก่มีหมูก็มี แต่ว่ามันอยู่ตู้ข้างล่างพู้นขี้คร้านลงไปเอา อืมแซ่บใส่ผักลงไปเลย อีนางตำข้าวเบื่อบ่แหลกมันก็เลยบ่ข้นปิดฝาไว้จักคราวเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หมกหน่อไม้หมกหม้ออีนางใส่น้ำยานางแล้วก็ใส่กะทิหลายไปหน่อย <laughs> แล้วก็ตำข้าวเบื่อบ่แหลกพี่น้องตำข้าวเบื่อบ่แหลกมันก็เลยเป็นจั่งซี้บ่ข้นแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินเองบ่ต้องหยังยุ่งยากพี่น้องคะเฮ็ดง่ายๆสไตล์อีนางเองนี่ล่ะนี่เห็นบ่ใส่เล็บมือนาง ตอนเตินไก่เกยหมูเหมอยวงลางขี้คร้านเอาขึ้นมา เสร็จแล้วเท่านี้ล่ะได้กินแล้ว แต่ว่าอีนางสิเอาไว้ในหม้อสิยังบ่กินดอกอีนางสิเอาไว้ในหม้อให้มันเย็นแล้วก็มื้ออื่นนำมาเก็บแช่ฟรีซค่ะเพราะว่าอีนางบ่มีเวลากิน <laughs> แต่อีนางจะต้องเฮ็ดเอาไว้ก่อนเพราะว่าผักมันอยู่ได้บ่โดนเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่หมกหน่อไม้อีนางหมกคือแกงก็ว่า